แมนยูไนเต็ดกางแผนล่าสี่กองกลางระดับเทพเข้ามาร่วมทีมแทนที่โซฟียานอัมราบัตที่น่าจะไม่ได้ไปต่อ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มักประสนักข่าวจากคอท็อปไซรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจในสี่แดนกลางชื่อดังเข้ามาร่วมทีมในฐานะตัวตายตัวแทนของโซฟียานอัมราบัตที่น่าจะโดนส่งตัวกะลับฟิออเรนติน่าต้นสังกัดแม่ในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีหลังจบฤดูกาลนี้ สำหรับรายแรกนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากชูเอาเนเวสห้องเครื่องดาวโรดของเบนฟิกาที่มีค่าฉีกสัญญาราววะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านบาทในกรณีที่ทีมไม่พร้อมจ่ายตัวเลขระดับนี้พวกเขาก็จะเบนเป้าไปที่อาเดรียงราบิโอแข้งชาวฝรั่งเศสประสบการณ์สูงของยูเวนตุสที่มีโอกาสย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวหลังฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง ส่วนอีกสองชื่อที่คอท็อปไซรายงานเข้ามาด้วยก็คือยูซูฟโฟฟานามิดฟิลด์สายกายภาพของโมนาโกและทวนคูปะไมเนอร์สแดนกลางจอมถล่มประตูของอตาลันตาแต่ทว่าในตัวของรายหลังนั้นลิเวอร์พูลคู่อริร่วมลีกผู้ดีรวมถึงยูเวนตุสและนาโปลีสองทีมดังจากแดนมักกะโรนีมีข่าวเชื่อมโยงหนาหูกว่า